สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โดนหนูแกงปะ โดนหนูแกงอะไร เราไม่กินไม่แบ่งอ่ะ ไม่กินหนูไม่เอา
อารมณ์ดียัง
ไม่
ทำไมอารมณ์ไม่ดี
ทำอะไรไม่บอก
ไหนหันหน้ามาสิ
บอกทุกถามทุกคนเลยว่ากาวติดหัวหนูจริงไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โดนหนูแกงปะ โดนหนูแกงอะไร เราไม่กินไม่แบ่งอ่ะ ไม่กินหนูไม่เอา
อารมณ์ดียัง
ไม่
ทำไมอารมณ์ไม่ดี
ทำอะไรไม่บอก
ไหนหันหน้ามาสิ
บอกทุกถามทุกคนเลยว่ากาวติดหัวหนูจริงไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย